เรื่องที่ห้า การบูชาท่านที่ควรบูชา พระพุทธภาษิต มาเซมาเซสหเสนะ โยยะเชทะสตังสมัง เอกันจะ ภาวิตัตตานัง มุหุตตมะปิปูชเย ซาเยวะบูชนาเสโย ยันเจ วสสตังหุตัง แปลความว่า ผู้ใดพึงบูชาด้วยทรัพย์พันหนึ่งทุกๆเดือนตลอดเวลาร้อยปี ก็ไม่ประเสริฐเท่าการบูชาท่านผู้ใดอบรมตนแล้วเพียงผู้หนึ่งแม้เพียงครู่เดียว การบูชานั้นประเสริฐ ส่วนการบูชาตลอดร้อยปีนั้นไม่ประเสริฐเลย อธิบายความ การบูชาบุคคลที่ไม่ควรบูชาหรือวัตถุที่ไม่ควรบูชา แม้บูชาสิ้นร้อยปีพันปีอย่างสม่ำเสมอก็หาไม่ผลประการใดไม่ เปรียบเหมือนการหว่านพืชลงบนหิน ไม่งอกงามไม่มีประโยชน์เหนื่อยแรงเปล่า ยังจะมีโทษแก่ตนเสียอีก เหมือนชาวนาช่วยเหลืองูเห่า พอมันฟื้นตัวได้มันก็กัดเอา หรือเหมือนการให้กำลังแก่โจร คนที่ไม่ควรบูชาที่ว่านี้คือคนที่ไม่ได้อบรมตน ไม่ได้ฝึกตนด้วยดีไม่มีศีลไม่มีธรรมของสัตบุรุษ เป็นคนเปล่าจากคุณความดี ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าโมฆบุรุษ ไม่ว่าพระหรือคฤหัสถ์ที่ไม่มีคุณธรรมก็ไม่ควรบูชาทั้งสิ้น ส่วนผู้ใดบูชาท่านผู้ที่ผู้ที่ได้อบรมตนดีแล้วด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นผู้มีคุณความดีในใจ การบูชาของท่านผู้นั้นแม้เพียงครู่เดียวก็ประเสริฐ นำความสุขมาให้ ยกตัวอย่างเช่น การบูชาพระพุทธเจ้าหรืออริยสาวกของพระพุทธเจ้า หรือคนอื่นๆที่มีคุณธรรมดี มีมารดาบิดาครูอาจารย์และผู้มีพระคุณอื่นๆ การบูชาท่านแสดงไว้สองวิธีคือ การบูชาด้วยวัตถุสิ่งของเรียกอามิสบูชาอย่างหนึ่ง การบูชาด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ด้วยการอบรมตนให้ดี เรียกปฏิบัติบูชาอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญปฏิบัติบูชามากกว่าอามิสบูชา แต่มิได้ทรงห้ามอามิสบูชา การบูชาท่านที่ควรบูชานั้นเป็นสิริมงคลแก่ตน เป็นการให้กำลังสนับสนุนท่านผู้ประพฤติชอบ เป็นประโยชน์แก่สังคม เข้าพระพุทธภาษิตว่าข่มคนที่ควรข่ม ยกย่องคนที่ควรยกย่อง นิกันเฮ นิคหาระหังปักกันเฮปักหาระหัง ในมงคลสูตรทรงจัดการบูชาคนที่ควรบูชา หรือวัตถุที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดข้อหนึ่ง พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระสารีบุตร มีเรื่องย่อดังนี้ พระสารีบุตรเถระไปเยี่ยมลุงของท่าน ถามว่า ทำกุศลอะไรอยู่บ้างหรือไม่ ลุงตอบว่า บริจาคทรัพย์บำรุงพวกนิครนอยู่ทุกๆอยู่ทุกเดือนทุกเดือน เดือนละ พันกหาปณะ พระเถระถามว่าปรารถนาอะไร พราหมณ์ตอบว่าปรารถนาพรหมโลก ใครเป็นคนบอกว่าทางนี้เป็นทางไปพรหมโลกพระสารีบุตรถาม อาจารย์ของกระผมขอรับพราหมณ์ตอบ ท่านเชื่อหรือ เชื่อขอรับ พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ท่านไม่รู้จักทางไปพรหมโลก แม้พวกอาจารย์ของท่านก็ไม่รู้เหมือนกัน พระศาสดาองค์เดียวเท่านั้นที่ทรงรู้จักพรหมโลก และทางแห่งพรหมโลกนั้น มาเถิดลุง เราไปเฝ้าพระศาสดากันทูลขอให้ทรงบอกทางแห่งพรหมโลก พระเถระพาลุงไปเฝ้าพระศาสดา หลังจากได้ตรัสปราศัยและสอบถามเรื่องราวต่างๆแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า พราหมณ์ การแลดูสาวกของเราด้วยจิตเลื่อมใสเพียงครู่เดียว หรือหรือด้วยการถวายอาหารเช่นข้าวทัพพีเดียว ยังมีผลมากกว่าทานที่ท่านกำลังทำอยู่ในบัดนี้ หรือที่ท่านให้แล้วแม้ตั้งร้อยปี ดังนี้แล้ว ทรงสืบอนุสนธิพระธรรมเทศนาต่อไปว่า มาเซมา มาเซสหเสนะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น